สวัสดีค่ะ มาพบกับเสี่ยวเหยานะคะ วันนี้จะพามาสาธิตวิธีการโหลดไฟล์นะคะ KTB Universal Data สองจุดสอง เวอร์ชัน สองจุดสอง นะคะ ก็อันนี้นะคะ เนื่องจากว่าสมมุติว่าเรามีการเบิกเงินใน GF แล้วนะคะ จากเดิมนะคะ เราจะต้องมาเขียนเช็คใช่ไหมคะ เมื่อกรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าธนาคารกระแสของเราให้แล้ว เราจะต้องมาเขียนเช็คนะคะ เพื่อจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบิกเงินลูกหนี้เงินงบประมาณนะคะ ค่าตอบแทนค่าล่วงเวลา หรือว่าค่าเงินเดือนก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะต้องทำการเขียนเช็คนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กรมบัญชีกลางนะคะ ตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะคะ ก็มีการเรียกอบรมเจ้าหน้าที่นะคะ โดยเป็นการครั้งต่อไปจะต้องทำการโอนไฟล์ในระบบ KTBcorporateonline นั่นก็คือเป็นการจ่ายตรงโดยไม่เขียนเช็คนะคะ นั่นหมายความว่าเงินจะเข้าบัญชีผู้รับเงินโดยตรงเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเขียนเช็คเสร็จแล้วก็เรียกให้มารับเช็คที่การเงินอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยคิดว่าระบบนี้เป็นระบบที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็เหมือนกับว่าในช่วงต่อไปนะคะ สังคมไร้เงินสดก็คือจะเป็นการใช้เงินสดให้น้อยลง มีเงินสดในมือให้น้อยลงนะคะ ก็ในส่วนของตรงนี้ข้อดีดีมากๆ แต่ว่าข้อเสียมีเล็กน้อยก็คือเราจะต้องมีความระมัดระวังในการโอนเงินดูดีๆนะคะ ดูชื่อคน บางคนชื่อเหมือนกัน แต่ว่านามสกุลต่างกันนั่นแหละค่ะ เราต้องดูทั้งชื่อทั้งนามสกุลให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวจะโอนเงินผิด ถ้าโอนผิดแล้วไปขอเงินกับคนนั้นเขาให้ก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเขาไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ภาระก็ตกมาอยู่ที่เรา เพราะเราโอนเงินผิดนะคะ อันนี้เราก็เลยจะพามาโหลด KTB Corporate เอ้ย KTB Universal Data กันเลยนะคะ ก็สามารถใช้ได้คอมพิวเตอร์ตั้งแต่ Windows ห้า Windows สิบ เอ้ย Windows เจ็ด Windows สิบ ขึ้นไป ถ้าใครยังไม่ทราบเวอร์ชันเวอร์ชันคอมพิวเตอร์ของตัวเองนะคะ ก็สามารถมาที่ This พี ซี นะคะ สามารถคลิกขวาแล้วเลือก Property นะคะ ก็จะเห็นเวอร์ชันของเราว่าเป็น Windows สิบ Pro นะคะ ก็สามารถใช้ได้ สิบหก จิก อย่างนี้นะคะ ความระบบนะคะ หกสิบสี่ บิต อันนี้เราก็ดูไม่ค่อยออกหรอกนะคะ เรารู้แค่ว่าของเราเป็น Windows สิบ ก็พอแล้วนะคะ จากนั้นกดปิด ในหน้าจอตรงนี้ยังไม่มีของ KTBcorporateonline นะคะ ให้เราสังเกตดูตรงนี้เนาะ หน้าจอหลักๆ KTBcorporateonline จากนั้นให้มาที่ Google Chrome นะคะ Google Chrome แล้วพิมพ์คำว่ากรมบัญชีกลาง นี่เราพิมพ์ไว้แล้วแหละ เคยมีแล้ว ถาม Google ได้เลย เว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางนะคะ ภาษาอังกฤษ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ที ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ที เอช นะคะ แล้วให้เราคลิกเลยนะคะ อันนี้พาทำมาแล้วนะ พาทำ แล้วก็อันนี้จะเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ เราก็ปิดตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เราจะรอดูเลือกอัน อันที่เป็นหนุมานนะคะ National e-payment นะคะ ให้เราเลือกตรงนี้เลยค่ะ ลิงน้อยน่ารักนะคะ ให้กดคลิกลงไปเลย อันนี้คำสั่งในส่วนของตรงนี้ถ้าใครจำไม่ได้นะคะจำไม่ได้ว่าเป็นขึ้นต้นด้วยวออะไรเอ่ยอย่างเงี้ยเราสามารถ พิมพ์ได้นะคะ แต่ถ้าใครจำได้ก็พิมพ์วอไปเลยนะคะ เราสามารถมาอ่านระเบียบของกรมบัญชีกลางว่าวอแต่ละต่างๆเนี่ยออกมาถึงวอไหนแล้วเราสามารถอ่านวอที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะ เพราะว่าถ้าไม่อ่านเดี๋ยวสตงมาตรวจก็บอกว่าคุณไม่ปฏิบัติตามวอนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแบบ save ตัวเองเนาะเราจะต้องปฏิบัติตามวอต่างๆ ของกรมบัญชีกลางอย่างเคร่งครัดนะคะอ่าอันนี้เราเราจำไม่ได้สมมุติว่าเราจำไม่ได้ เราก็พิมพ์คำว่า KTB ไปเลย KTB อ่ามีแล้ว จากนั้น ให้เราเลือกค้นหา อ่าคลิกค้นหาได้เลยนะคะ อ่ารอนิดนึงอ่า KTB ก็มาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ตั้งแต่เริ่มหลักๆเลย ตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะคะ วันที่ ห้า สิงหา ก็จะเป็นหลักเกณฑ์และการนำส่งคลังในระบบ KTBcorporateonline นะคะวหนึ่งศูนย์สาม อันนี้เลยเป็นการนำส่งเงินใน KTBcorporateonline เราก็จะมีวหนึ่งศูนย์สาม อยู่ในมือนะคะ ก็วหนึ่งศูนย์แปด ระบบการสมัครใช้งานนะคะ เราก็อ่านวหนึ่งศูนย์เก้า อันนี้เราจะต้องกำหนดสิทธิ์การใช้งานก่อนนะคะว่าว่าจะให้ใครนะคะ เราจะต้องทำคำสั่งตรงนี้เพื่อเป็นการ save ตัวเองเนาะ ไม่มีชื่อก็ทำไม่ได้ใช่ไหม หนึ่งศูนย์เก้า ก็จะเป็นการกำหนดรหัสผู้ปฏิบัตินะคะ Maker ก็จะเป็นผู้ปฏิบัตินะคะ แล้วก็ Authorizer ก็จะเป็นให้ผู้ ผู้ที่สูงกว่าเราจะเป็นอธิการหรือรองต่างๆ หรือว่าหัวหน้ากองคลังก็ได้นะคะ จะเป็นผู้อนุมัติ สอง ใน สาม สี่ ใน หก อะไรก็แล้วแต่เราเลยนะคะ นี่ก็เลือกตรงนี้ค่ะ KTB Universal Data Entry นะคะเวอร์ชัน สองจุดสอง สองจุดศูนย์สอง V นะคะ ให้เราคลิกตรงนี้ได้เลย อันนี้นี่ค่ะ ก็จะคลิกตรงนี้แล้ว เดี๋ยวรอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะคะ รอระบบแป๊บหนึ่ง สิบเก้า วินาที รอกันก่อนนะคะ อ่า เมื่อกี้หน้าจอเรายังไม่ได้โหลดนะ เราก็เลยจะพามาสำหรับใครที่ทำเป็นแล้วก็ก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ถือว่าเดี๋ยวใครที่ยังไม่ทำเนาะ มาเป็นน้องใหม่ทำงานใหม่อุ้ยอะไรให้ทำระบบใหม่ฉันทำไม่เป็นอย่างเงี้ย ถ้าได้มาเจอพี่เนาะ เดี๋ยวพี่จะพาสอนทำขั้นง่ายๆเลยนะคะ จากนั้น double click ค่ะ พาพูดไปมั่วเรื่อยเลยนะ ต่อไปเลือก Universal Data ตรงไฟล์สีเหลืองๆนะคะ อ่า อันนี้ภาษาอังกฤษขึ้นเยอะมากมายเลย ให้เราเลือกคำว่า Set up นะคะ คือการติดตั้งนะคะ เดี๋ยวรอให้ระบบรันไปเรื่อยๆก่อน อ่า จากนั้นเขาบอกว่าคุณต้องการที่จะ ยอมรับแอปพลิเคชันนี้จากคน จากที่เราไม่รู้จักไหมอะไรเงี้ย เราก็ตอบ yes ไว้ก่อนนะคะ ถามอะไรก็ตอบไปก่อน finish นะคะ ให้เราเอ่อ finish แล้วจากนั้นระบบก็จะทำการนะคะ แล้วก็คลิก close นะคะ เพื่อ exit นะคะ เพื่อออกนะคะ ให้เราคลิก close นะคะ จากนั้นเราย่อหน้าจอตรงนี้ไว้ก่อน เราสังเกตไหม นี่ที่หน้าจอจากเมื่อก่อนที่เราพาทำตรงนี้ไม่มีนะ อันนี้แสดงว่าเราติดตั้งได้แล้วนะคะ จะขอบอกกันว่า อ่ะ เรา double click จะขอบอกก่อนว่าที่มันขึ้น username ตรงนี้มา เพราะว่าเราเคยลบระบบไปแล้วแล้วเราอยากจะพามาทุกคนนะคะได้ทำกันเนาะถ้าใครได้ได้รับมอบหมายให้ทำ KTB Corporate Online นะคะ เราต้องเตรียมไฟล์เราก็เลยอยากจะพามาทำตรงนี้นะคะ ก็เลยอันนี้เราเคยลบโปรแกรมแล้วแต่ว่าเราอยากช่วย ก็คือใครที่ยังไม่มีโปรแกรมนะคะ ก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพูดตรงนี้เราใส่ในส่วนของแอดมินไปก่อนนะคะ username แล้วก็ password ก็จะเป็น สี่ ตัวเลขที่มากกว่า แปด อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าก่อนนะคะ อ่า นี่เราก็จะมาหน้าจอตรงนี้สำหรับใครที่โหลดเสร็จใหม่ ๆ เลยนะคะ ก็จะมาขึ้นปรากฏที่ที่หน้าจอตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพามา นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่ก่อนไม่มีอันนี้ อ่า ก็จะมาแบบนี้เลย ถ้าใครโหลดเสร็จแล้วตรงที่พาติดตั้งเมื่อกี้ค่ะ ก็ให้เราติ๊กที่บริการ อ่า เราเลือกได้ สอง อย่างเท่านั้นนะ ขอย้ำ <laughs> นอกนั้นจ่ายตังค์นะ KTB iPay Standard Express นะคะนี้ แล้วก็บริการของ KTB iPay Direct KTB Standard Express หมายถึงว่าเป็นการโอนเงินให้กับต่างธนาคาร ต่างธนาคารนี้ก็คือธนาคารอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กรุงไทยนะคะ อย่างเช่น กรุงเทพ ไทยพาณิชย์ ออมสิน กสิกรไทย ธนาคารอิสลาม ธนาคารธกส สหกรณ์เพื่อการเกษตร และการเกษตรนี่แหละค่ะ และการเกษตรและสหกรณ์นี่แหละค่ะ ก็คือให้เราติ๊กทั้งสองอย่าง จากนั้นให้เรากดตกลง กดโอเค กดโอเคนะคะ อืม จากนั้นก็จะมาที่ตรงนี้ อ่า ให้เราเลือกที่ company maintenance นะคะ อาจจะพูดผิดก็ได้นะ ภาษาอังกฤษนะแต่ให้เราเลือกข้อมูลบริษัทนะเราจะลบ ลบก่อน เราจะลบข้อมูลเดิมไปก่อน อ่ะ เราจะ delete ข้อมูลเดิมไปก่อนนะคะ สมมุติว่าไม่มี อันนี้ก็จะมาที่หน้าจอแบบนี้เลย นี่คือไม่มีนะคะ สมมุติเราเคยสร้างไว้แล้ว แต่ว่าเราจะพาทำแบบเหมือนอันเดิมเลย จากนั้นให้คลิก add นะคะ กด add แล้วก็ให้เราใส่ company code นะคะ company code ให้ใส่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ company name บริษัทเรา เราจะใช้ใช้ใช้ชื่อ อ่ามหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย เราไม่แน่ใจว่าองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ อบตจะใช้แล้วยังนะคะ ที่เป็นการโอนเงิน KTB Corporate Online หรือว่ายังมีการเขียนเช็ค มหาวิทยาลัยอะไร แห่งหนึ่งก็ได้ แห่งหนึ่ง สมมุตินะคะ แห่งที่สองก็ได้ อันนี้ sending bank นะคะ ก็ให้ใช้รหัสสาขาของ KTB เอ้ย ของกรุงไทย อันนี้จะเป็นโปรแกรมของกรุงไทย เราจะต้องหลักเลยบังคับเลยคือ ศูนย์ศูนย์หก นะคะ สาขาเป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยของแต่ละหน่วยงานนั้นๆนะคะ ตัวเองอยู่ อยู่จังหวัด จังหวัดสุรินทร์ก็จะ สามหนึ่งศูนย์ อยู่บุรีรัมย์จะ สามหนึ่งศูนย์ ไหมเราไม่แน่ใจ สามหนึ่งศูนย์ หมดแหละดูไปแล้วนะ หรือเปล่าไม่ไม่ไม่สามหนึ่งศูนย์หมดนะคะอยู่ที่แต่ละท้องที่นะคะถ้าสุรินทร์ก็จะสามหนึ่งศูนย์ต่างอำเภอสามสองแปด สามสองห้า สามสองเจ็ดข้ามจังหวัดอาจจะเป็นสามสองเก้าอะไรก็ได้แล้วแต่นะอันนี้ไม่บังคับแต่เอาสามตัวแรกของเลขบัญชีธนาคารสิบหลักแล้วก็สามหนึ่งศูนย์นะคะเลขบัญชีตรงนี้อ่าเราจะต้องใส่ตัวแดงๆนะคะตามที่เขามาร์กไว้ให้อ่ะใส่ให้ครบก่อนตรงนี้ที่อยู่เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะเราจะใส่ตรงที่สีแดงๆที่เขามาร์กไว้ให้เราจะต้องใส่เลขที่บัญชีตรงนี้ถ้าเราใส่ผิดน่ะเขาจะบอกเรานะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เห็นไหมบอกว่าหมายเลขบัญชีไม่ถูกต้องนะคะเมื่อเรา อ่าเราจะบอกคร่าวๆ เมื่อเราใส่เลขที่บัญชีที่ถูกต้องแล้วให้กดโอเคจากนั้นกดปิดได้เลยนะคะแต่ว่าอันเนี้ย เป็นหมายเลขบัญชีของธนาคารเราจะไม่เปิดเผยกันเนาะเดี๋ยวเราขอบังนิดนึงนะอย่าว่ากันนะอย่าว่ากันนะ เดี๋ยวเราแอบมองของเราก่อนนะคะอย่าว่ากันนะ อ่ะจากนั้นให้เรากดโอเคตรงนี้ กดโอเคเราใส่สิบหลักที่ถูกต้องเสร็จแล้วก็จะขึ้นชื่อนี่เห็นไหมมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งให้เราแอดอันนี้คือเราใส่เลขที่บัญชีที่ถูกต้องลงไปนะจากนั้นถ้าจะเพิ่มอีกไหมก็เพิ่มได้แต่ว่าเราเอาแค่หนึ่งบริษัทนี่แหละปิดเลยนะคะในส่วนของ maintenance นะคะ maintenance อะไรเงี้ยเราอ่านผิดก็ไม่เป็นไรอยากทดสอบภาษาอังกฤษ นะคะบางใครบางท่านอาจจะไม่ชินกับภาษาอังกฤษสามารถเปลี่ยนภาษาได้มีให้เลือกทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษสองเวอร์ชันเลยอ่านี่ก็จะเป็นภาษาไทยเป็นเมนู format บำรุงการรักษาหน้าต่างตัวช่วยในส่วนของเมนูบำรุงรักษาเราสามารถเปลี่ยนภาษาข้อมูลธนาคารข้อมูลบริษัทขณะนี้ที่เราเลือกบริการใช่ไหมคะคือเมื่อกี้ นี่เป็นข้อมูลบริการใช่ไหมเราก็กดโอเคไปแล้วอันนี้เราสามารถมาแก้ไขกันได้นะคะข้อมูลบริษัทเราก็ เลือกกันแล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็ปิดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันภาษาเราจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยน เราเอาภาษาอังกฤษดีกว่า format ตัวเมื่อกี้บริการเห็นไหมคะ format format ก็จะมีอยู่ตรงนี้สองอัน เป็นบริการของ KTB iPay Standard กับ Express นะคะ Standard เอ้ย Express จะอยู่ก่อนนะคะ Standard Express ก็คืออยู่บรรทัดบนนะคะ KTB iPay Direct ก็จะเป็นกรุงไทยนะคะอันนี้เราก็สามารถกดคลิกเลือกได้แต่ว่ามันจะมีข้อมูลเดิมให้เราอยู่นะคะก็ ก็จะสามารถเลือกบริษัทแห่งหนึ่ง ได้นะคะแล้วเราบริการก็มีทั้งเงินเดือนแล้วก็บริการของ ของ สองอย่างนะคะ เลือกได้เงินเดือนกับบริการเท่านั้นนะคะ ก็จะตรงนี้เดี๋ยวเราจะบังข้อมูลนิดนึง เพราะว่าจะมีข้อมูลของของอันที่เราโหลดไฟล์ไว้ให้ขึ้นก่อน อันนี้ก็จะขึ้นจะขึ้นนะคะ ข้อมูลของรายการชำระบริการ ถ้าเป็นธนาคารกรุงไทยใช่ไหม ถ้าเป็นธนาคารกรุงไทยก็จะขึ้นวันที่นะคะ โอนวันที่ ยี่สิบ เงินก็เข้าวันที่ ยี่สิบ เลย อันนี้เราเราขอปิดบริการไปก่อนนะคะ อ่าในส่วนของบริการตรงนี้ถ้าเรามาที่ เมนูการบำรุงรักษา Service นะคะ Select Service ถ้าเราลืมติ๊กใช่ไหม เราติ๊กแค่เดียว เราเอาแค่ Standard เราลืมติ๊ก iPay เราก็สามารถมาแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะคะ Format ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูล อันเดียว มันก็จะเป็นแค่ของ iPay Standard ก็เป็นแค่ต่างธนาคารนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราลืมเลือกอีกอันหนึ่ง เราสามารถมาแก้ไขโดยไปที่ข้อมูลตรงนี้นะคะ select service ได้เลยนะคะ แล้วเราก็ติ๊กเลือกบริการ KTB iPay Direct นะคะ เราเลือกแค่ได้แค่ สอง อย่างนะคะ เพราะว่าเป็นบริการฟรีจากธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะคะ เลือกอย่างอื่นก็จะเสียค่าบริการเสียค่าธรรมเนียมนะคะ ของหน่วยงานรัฐสามารถเลือกได้ สอง อย่างนะคะ นี่ก็เป็นการพามาติดตั้งโปรแกรมนะคะ Universal Data นะคะ Entry นะคะเวอร์ชัน สองจุดศูนย์สอง นะคะของ ก่อนที่เราจะไปโอนเงินในระบบ KTBcorporateonline นะคะ ก็วิธีการติดตั้งนะคะสำหรับใครที่ได้ดูนะ ก็ไม่ยากกันนะ ถ้าใครได้มอบหมายให้ตัวเองให้ ตัวเองมาทำนะคะ Universal Data ก็สามารถถ้ามาเจอคลิปหนูนะ ก็ดูอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางกันได้นะคะ ถ้าหากมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามกันได้เลยนะคะ อันนี้ก็พามาดูมาดาวน์โหลดวิธีการโอนเงินนะคะ ก่อนที่จะไปโอนเงิน KTBcorporateonline ในระบบ จริงๆกันได้เนาะ อันนี้ก็สามารถใช้จริงนะคะ ก็คือเราจะต้องแปลง Excel มาให้เป็น เป็น text file นะคะ เดี๋ยวเรารอบหน้าเราจะพามาโอนเงินจาก Excel แปลงแปลงไฟล์กันนะคะ เพื่อที่จะไปโอนเงินใน KTBcorporateonline นะคะ ซึ่งจากขั้นตอนเดิมๆ เราจะลัดขั้นตอนไปที่ KTB เลย อันนี้ก็เลยจะพามาติดตั้งตั้งแต่วิธีการเบิกเงินใน GF แล้วก็มาติดตั้งโปรแกรม Universal Data Entry นะคะ อันนี้ก็จะพามาทำเลยนะคะ น้องใหม่สำหรับในวันข้างหน้านะคะ GF ที่เราใช้อยู่กันปัจจุบันที่เป็นเครื่อง terminal ก็จะเริ่มไม่ใช้กันแล้วนะคะ เพราะว่ามีค่าลิขสิทธิ์แพง เดี๋ยวเราจะเริ่มใช้ New GFMIS ไทยกันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการคิดค้นโปรแกรมจากโปรแกรมเมอร์ของไทยเราเลยนะคะ ความสามารถอันดับหนึ่งเช่นกันเลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีวิธีการติดตั้งนะคะ Universal ยิงเยอะ Universal Data นะคะ Entry เวอร์ชัน สองจุดศูนย์สองจุดศูนย์ศูนย์ มาฝากแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อสงสัยก็ถามเสี่ยวเหยาได้นะ เราพร้อมตอบคำถามเลยนะคะ เกี่ยวกับระบบ KTB นะคะ ถ้าท่านไม่ไม่ถามเจ้าหน้าที่ก็ถามเสี่ยวเหยาได้นะ ถ้ามาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ